สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นแล้วครับของวันที่19นะครับ ตอนนี้ถนนคนเดินหนองสูงนะครับ อะไรนะคันคายลานขี้ควายเฟสติวัลคนว่า ตรงกลางคนเยอะครับ ก็เลยมาถ่ายด้านนอกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณหน้าวัดไตรภูมิเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเป๊ะนะครับ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้จะเดินเข้าไป การถ่ายต้องใช้ความมึนนิดนึงนะครับ เนี่ย พูดไปด้วยพูดคนเดียว อ้าวได้เลยครับ
อ้าวสนุกสนาน
คุณน้าไปเยี่ยมส้มมาแล้วบอกครับ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ เข้าไปดูใกล้ๆครับ ครับต่อครับต่อเมื่อกี้ดูดนตรีนะครับ ดีดพินไปครับตอนนี้ โอ้มาหาคนนะครับตอนนี้ เรายึดเลนกลางเลยครับตอนนี้ เลนสีเหลืองครับ ตรงกลางก็จะมีพรมแดงเนาะพรมแดงเรารู้แสดงอะไรอยู่นะ เดินช้าๆดีกว่านะครับเดี๋ยวมองไม่ทัน นี่แฟชั่นโชว์ ของกินบ่แผะนะครับของกินเยอะแยะจะแปะขายขวดเลยนี่ นวดตอกเส้นนะครับมีนวดตอกเส้น เพื่อสุขภาพโทร 0896192615 นะครับ เส้น แคททำภพภูมิครับแคททำภพภูมิ โอ้ตอนนี้ครับก็เข้ามาที่ลานพรมแดงนะครับ นึกว่าเมืองคานเลยทีเดียวเชียวโอ้โห เสียงดังนิดนึงนะครับ ถ้าเสียงดังมากก็ของดใช้เสียงนะครับก็ดูบรรยากาศไปเลยแล้วกันนะเนาะ
บรรยากาศเป็นแบบธรรมชาตินะคะหนูเลยเด็กแดดวิ่งกันเก่ง นะคะอันนี้เป็นธรรมชาติมากค่ะ อีกเพลงนะคะอันนี้จังหวะขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ
โอ้ยเพลงลิขสิทธิ์ตัวนี้ปิดก่อน
เข่งใหม่ไม่ได้บ่
ไม่มันเห็นได้อยู่
อ๋อ
กะลิ้ว กะลิ้วมันแน่น ผ้า โอเล ที่ทอมาจากเครื่องจักรไม่มีนะคะ ทอมือ ทุกชิ้น นะคะ แม้แต่ผ้าห่มก็ทอมือ มีอารมณ์ร่วมรำไปเลยค่ะรำไปด้วยเลยได้ค่ะได้ ร่วมสนุกกับทาง คณะฟ้อนของเรา ได้นะคะ งามมากค่ะงามมาก อยากฟ้อนฟ้อนเลยค่ะรำได้เลยนะคะ แต่งตัวงามๆมาจากรำก็รำเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ ค่ะ รำแล้วเซลฟี่ได้ สุดยอดมากค่ะ สุดยอดนะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ รำสวยอีกต่างหากนะคะ
ลงให้แล้วครับลงให้แล้ว
ขายเสื้อครับขายเสื้อครับ
โอ้
ถูกๆเลยครับ150ครับ เสื้อกั๊กนี่ตัวละ100ครับ
ตัวละ100ครับสนใจนะครับมาได้เลยครับมาได้เลย โอ้ ครับก็เนื่องจากว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์นะครับก็เดี๋ยว งดใช้เสียงครับดมดูบรรยากาศเอาแล้วกันนะครับทางงานคลิปนี้โอเคไปเรื่อยๆครับทางงาน ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งงานแล้วครับตอนนี้ครึ่งงานแล้ว ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรว่าง่ายเถอะ ถ่ายคนแล้วกันครับนี่ ไอด้าพ่อหนูอยู่ไหน อ้าว เอาบานี้ผัดเวทีนี้ผัดเอา โอ้ คือเป็นตะโมนเหรอวะ สนับสนุนการแสดง ได้นะครับ ผ่าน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 